อ่าและในคลิปของวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะทุกคนได้มาทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามในส่วนของตัวโปรไฟล์ของ Facebook ตัวเองกันสำหรับใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นให้กับโปรไฟล์ของ Facebook หรืออยากให้มีผู้ติดตามขึ้นมาเยอะๆลองมาดูแล้วก็ทำตามกันได้แบบง่ายๆโดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะให้เราเดินเข้ามาในตัวของเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอหรือว่าคอมเมนต์สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานและทำตามกันได้เลยเมื่อได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ อ่าโดยการที่เราได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างของเขาก็จะเป็นแบบนี้โดยมีหน้าต่างให้เราได้ทำการสมัครสมาชิกง่ายๆโดยการกรอกหัวข้อข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดเราไว้แบบนี้เพื่อที่จะสมัครสมาชิกหรือว่าใครมีบัญชี Google Gmail จะสมัครผ่าน Google ก็ให้คลิกที่ตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นการสมัครอีกช่องทางกันได้ด้วย และสำหรับใครที่จะมีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์อาจจะลงชื่อใช้งานกันเลยก็ให้กดย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยก็ได้เนาะที่ตรงด้านนี้ อ่ะแล้วก็ทีนี้เราก็จะได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์กันเลยเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้โดยมีในส่วนของหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาใช้งานได้ทำการมียอดเงินที่ตรงด้านบนนี้กันด้วยให้เราได้มาสั่งซื้อทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้และสำหรับเพื่อใครที่เข้ามาใช้ในตัวของเว็บไซต์เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปแล้วจะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่าเมื่อได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราได้เข้ามากันได้เพื่อที่จะเติมเงินกันได้ง่ายๆโดยคลิกเข้าไปกันก่อนที่คำว่าช่องทางเมื่อได้คลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะมีช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินกันได้แบบนี้สามช่องทางไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code จะเป็น TrueMoney Wallet หรือคริปโตเราเลือกกันได้เลยสำหรับในการเติมเงินสามช่องทางที่เราสะดวกเนาะหรือถ้าเราได้เติมเงินกันได้แล้วมียอดกันแล้วจะย้อนกลับมาในส่วนตัวหน้าต่างแรกก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาก็สามารถที่จะทำการกันได้ อ่ะก็อย่างในวันนี้เราต้องการที่จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับโปรไฟล์ Facebook ของเรา ให้เราได้กดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปได้เลยเนาะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้ออะไร อย่างเพิ่มผู้ติดตามในวันนี้เขาก็จะมีอยู่นี่เลยเนาะอ่ะเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์แล้วก็กดคลิกเข้าไปกันได้เลย เมื่อได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่ทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกประมาณนี้เลยก็คือเรทราคาเราจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไปกันได้เมื่อเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการกันแล้วทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ส่วนของตัวอ่ะโปรไฟล์ของ Facebook เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์อ่ะของคอมก็จะขอคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยก็คือ ยู อาร์ แอล เนาะก็สามารถใช้ได้เลยสำหรับในมือถือสามารถที่จะกดเข้าไปที่สามจุดตรงนี้แล้วในมือถือมันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่ล่างสุดเลยเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปกันได้เราเพื่อคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ อ่ะแล้วพอเราได้ลิงก์ของโปรไฟล์ Facebook กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเอ่อต้องการจะเพิ่ม อ่าและเมื่อได้ใส่ตรงนี้นะคะจำนวนของเอ่อผู้ติดตามที่ต้องการกันได้แล้วทีนี้ก็ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่าเมื่อสั่งซื้อกันเสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้เราก็สามารถที่จะเช็คแล้วก็ดูกันไปก่อนได้เลยหรือว่ารอกันก่อนได้เนาะหรือใครสั่งซื้อกันเสร็จแล้วแบบนี้อยากจะดูออเดอร์ว่าอยู่ในระหว่างไหนหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมแต่กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก็ได้เลยเนาะที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเผื่อใครสงสัยอยากจะดูว่าออเดอร์มีปัญหาขัดข้องไหมก็จะเข้ามาเช็คดูกันได้เพราะเขาจะมีเป็นการแจ้งบอกสถานะแบบนี้ให้เราได้ดูกันได้เลยแต่จะเข้ามาเช็คดูกันแล้วไม่มีปัญหาก็รอกันดูก่อนได้เลยแต่ถ้าเข้ามาเช็คดูแล้วมีการยกเลิกมีปัญหาขัดข้อง ก็จะได้กดเข้ามาที่หัวข้อนี้กันต่อได้เลยที่คำว่าตั๋วเนาะโดยหน้าต่างของตั๋วเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราโดยเข้ามาเพื่อจะมาพิมพ์หัวข้อและข้อความหากเกิดมีปัญหาข้องอะไร พิมพ์กันไปแล้วทั้งสองอย่างนี้ให้กดส่งตั๋วง่ายๆนี้ก็จะเป็นการช่วยปัญหากันแล้วหรือใครมีรูปภาพที่อยากจะแนบก็กดที่ตรงด้านล่างนี้กันก็ได้เนาะ อ่ะหรือสำหรับใครที่ใช้งานต่างๆกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อทุกอย่างกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดให้กดกลับมาดูก็ได้นะว่าแต่ตอนนี้ผู้ติดตามจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไงสำหรับไปส่งผู้ติดตามของโปรไฟล์ Facebook ตัวเอง ก็ในโปรไฟล์ที่เราทำการอันนี้เนาะจะมีของเดิมที่สิบสี่เรามาลองนี้หน้าจอดูพร้อมๆกันเลยว่าจะมีการขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง อาก็นี่เลยหลังจากที่ได้ทำการซื้อกันไปแล้วเมื่อสักครู่จากเมื่อกี้นี้เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ได้ไปขึ้นมาจะเจ็ดไปเทียบเราแบบนี้กันแล้วจากเมื่อกี้ของเดิมมีแค่สิบสี่ตอนนี้สั่งซื้อจำเป็นของเราก็ขึ้นมาเป็นสองร้อยสิบหกเป็นที่เราแบบนี้กันแล้วและก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยเนาะเผื่อว่าใครได้เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาทดลองหรือว่าจะใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อจะมาช่วยทดลองแล้วก็ใช้งานทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะกับในส่วนของตัวเว็บไซต์ และสำหรับในเว็บไซต์ในวันนี้หรือว่าการใช้งานสำหรับในเว็บไซต์ในวันนี้เราก็ไม่ได้จะสอนมากเลยด้วยเนาะเอาผู้ติดตามกันขึ้นมาจนครบจนเห็นเสร็จจนที่เราแบบนี้กันแล้วแต่ว่าสนใจยังไงก็ลองดูได้เลยถ้ายังไม่เข้ามาหรือถ้าเข้ามากันแล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติมก็ยังสามารถที่จะเลือกลองใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้และในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ขอฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่รับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ